The world on this day.
วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยังถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วย แต่เดิมนั้นวันแม่แห่งชาติไม่ใช่วันที่ 12 สิงหาคมอย่างเช่นในปัจจุบัน ในอดีตสมัยคณะราษฎรมีการจัดงานวันแม่ขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2486 ณ สวนอัมพร แต่ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้น งานวันแม่ในปีต่อมาจึงต้องงดไป เมื่อสงครามสงบลงหลายหน่วยงานได้พยายามจัดงานวันแม่ขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ในปี 2493 รัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ได้มีการกำหนดเอาวันที่ 15 เมษายนของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ และมอบหมายให้สภาวัฒนธรรมแห่งชาติเป็นผู้จัดงานวันแม่ การจัดงานไม่เพียงแต่มีการจัดพิธีทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังจัดให้มีการประกวดแม่ของชาติ และการประกวดคำขวัญวันแม่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่แม่ และเป็นการเพิ่มความสำคัญของงานวันแม่ให้มากยิ่งขึ้น กระทั่งในปี 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดวันแม่ขึ้นใหม่ โดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ พร้อมกับได้กำหนดให้ดอกมะลิเป็นดอกไม้สัญลักษณ์แทนวันแม่ เนื่องจากเป็นดอกไม้ที่มีสีขาว เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก นอกจากนี้คนไทยยังนิยมนำดอกมะลิมาร้อยมาลัยบูชาพระ ดังนั้นดอกมะลิจึงเปรียบเสมือนการบูชาแม่ผู้มีพระคุณของลูกๆทุกคน
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.